กินแบบเนี้ย1ขวดทุกวันคือขาวไม่ต้องฉีดผิว 100%นี่ค่ะน้องเนยตัวจริงเรื่องฉีดผิวเลย แต่วันนี้นะคะพาวบอกเนยว่าเนยน้องไม่ต้องไปฉีด ให้เอาวิตามินซีตัวนี้ไปกิน แล้วเนยกินมา1เดือนวันนี้กลับมาเจอพาวน้องคือเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเพราะเมื่อก่อนเนยไม่ใช่แบบนี้
ใช
เนย่ดำมาก
บอกเลยว่าตัวนี้คือช่วยชีวิตเนยจริงๆ คือเนยกินหมดแค่3กระปุก ผิวสว่างขึ้น บอกเลยว่าเนยอ่ะคือแบบฉีดผิวมานานมาก ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่สว่าง ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ออร่าคุณพาว มาเจอตัวนี้คือแบบรู้เลยว่าผิวคือสว่างขึ้น แล้วแบบผิวละเอียดขึ้นมาก
แล้วอันเนี้ยเนยหมดไปแค่3กระปุกนะหน้าเธอคือเนียนผิดมนุษย์มานามากแต่พาวท้าเนยเลยว่าเนยกินนะเอาให้ครบ3เดือนนะการันตีเลยว่าถ้าเทียบแขนกันอะเท่าเสมอกันเลยผิวขาวเท่าพาวเลยหรือถ้าเนยแบบไม่ค่อยโดนแดดทากันแดดนะเนยจะขาวสว่างผิดมนุษย์ไปเลยพาวกล้าท้าให้ลองเลยใครดำกรรมพันธุ์ดำแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะกินวิตามินซีตัวนี้ขอให้กินอย่างต่อเนื่องนะคะฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำผิวไม่เนียนผิวขาดน้ำปัญหาผิวทุกรูปแบบจบได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นวิตามินซีเข้มข้นแล้วมันผนวกกับแอลกลูตาไทโอนท้ายลองเลยเนี่ยอันนี้เอามาให้น้องเนยบอกเนยกินนะ3เดือนนะเดี๋ยวเนยเอาแขนมาเทียบกับพี่เลยรู้เลยค่ะไม่ต้องไปฉีดผิวอีกเลย
ๆใช่ค่ะ
โปรโมชั่น 100 ท่านแรกกลับมาแล้วค่ะกับ 2 แถม 1 ได้ 3 กระปุกจาก 1,470 ไม่ขายค่ะ ขาย 980 เท่านั้นค่ะ โปรพาเพื่อนมาหาร 4 แถม 2 ได้ไปเลย 6 กระปุก 2,940 ไม่ขายอีกจ้ะ ขาย 1,690 เท่านั้นค่ะ โปรสุดคุ้ม 6 แถม 3 กินไปเลยครึ่งปีจุกๆ ได้ 9 กระปุกจาก 4,410 บาท ลดทันที 45% เหลือ 2,400 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางหรือสะดวกโอนได้หมดนะคะ